เขาว่ากันว่า จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้น จะมีนิวเคลียร์ลง ผู้คนจะตายเป็นร้อยล้านพันล้าน ถ้าใครทำดีมากๆแล้วจะรอดได้ คำทำนายนี้เป็นจริงหรือไม่10 กว่าปีที่ผ่านมา คำทำนายที่ว่านี้ ในปี 2542 หรือปีคริสตศักราช 1999 จะมีมหาสงครามนิวเคลียร์ ผู้คนล้มตายกันทั่วโลก แต่คนดีๆจะมีสิทธิ์อยู่ต่อ บางแหล่งถึงกับระบุทีเดียว ว่าจะมีกรวยสีรุ้งพุ่งจากฟากฟ้า ลงมาปกป้องอภิบาลคนดี มีศีลมีสัตย์ให้อยู่รอดปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายจากระเบิดล้างโลก ครั้งนี้ก็จะขมวดคิ้วสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ คนเลวตายหมด แต่คนดีผีคุ้ม ไม่ตายง่ายๆ ก็มิแปลว่าผลของการเป็นคนดี คืออยู่ทรมานต่อจากพิษกัมมันตรังภาพรังสี คิดดูสิคะว่า โลกหลังมหาสงครามนิวเคลียร์นะ มันจะไปเหลืออะไรนอกจากฝุ่นพิษ อาหารการกิน น้ำไฟ และความเป็นอยู่ต่างๆคงย่ำแย่เหลือรับประทาน ถ้าพูดถึงคำทำนายในทำนองนี้ เหมือนจะเอาใจคนทั่วไปที่ไม่อยากตาย หรือเป็นกุศโลบายให้คนเร่งขวนขวายทำความดีกัน ส่วนดีก็ดีแหละค่ะ แต่ส่วนไม่ดีก็เป็นผลกระทบข้างเคียง คือความเข้าใจผิด สำคัญผิด และเชื่อมโยงเรื่องกรรมวิบากกันผิดๆ เป็นเหตุให้เสื่อมศรัทธาได้ง่ายๆ ถ้าผลออกมาไม่ตรงกับคำทำนาย ก็ขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่ทันเกิดสงครามนิวเคลียร์ คนดีมีศีลสัตว์ถูกไฟดูดตาย โดยไม่มีปาฏิหาริย์ที่ไหนช่วย คนรู้ข่าวก็จะมองกันว่าไหนบอกว่าคนดีผีคุ้มไง ทำไมงอก็งอขิง ไม่เกรียมเป็นที่น่าสลดสังเวชขนาดนี้ ถ้ามองแบบคนกลัวตาย ก็ยังยึดติดกับสุขที่ขี้ปะติ๋วนี้ในโลก คุณก็ต้องอยากฟังคำทำนายประเภทตัวเองดีพอ มีบุญพอจะอยู่ต่อ แต่หากคุณมีศรัทธาในบุญอย่างแท้จริง และตระหนักว่าบุญจะเป็นที่พึ่งให้คุณสบายกว่านี้ ก็คงคิดไปอีกอย่างหนึ่ง คือคิดถึงตายโหงก็ตายโหงอย่างคนมีบุญ ร้องจากใหญ่ๆสักนาทีหนึ่ง แล้วได้ไปหัวเราะร่ำหันษาบนสวรรค์อีกครั้งกับครึ่งกับ อย่างนี้จะต้องไม่กลัวอะไร การทำดีมากๆในชาตินี้ ไม่เกี่ยวกับตายเร็วหรือตายช้า ไม่เกี่ยวกับตายสงบหรือตายน่าสังเวช แต่จะเกี่ยวกับตายแล้วไปไหนมากกว่า อย่างไรทุกคนก็ต้องทยอยจากกัน ไปหมดอยู่แล้ว ถ้าคุณกำลังฟังบรรทัดนี้อยู่ ก็จะแปลว่าเหลือเวลาให้ทำใจ เชื่อเรื่องบุญกรรมอย่างถูกต้องพอสมควร ก่อนตายไม่ควรหวาดผวา แต่ควรเตรียมเนื้อเตรียมตัว เตรียมใจใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อความไปสู่สุคติ หรือเพื่อความสิ้นสุดทุกข์ ทุกข์ร้อนถาวรต่อไป อีกประการหนึ่ง เรื่องตื่นข่าวหายนะระดับประเทศ หรือระดับโลกนั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องงมงายเสียทีเดียวค่ะ เพราะช่วงที่ผ่านมาก็เกิดเรื่องเลวร้ายมากมาย จนคนหายประมาทกันเยอะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้พิจารณาตามจริงด้วย ว่าคำทำนายเกี่ยวกับหายนะระดับช้างนั้น ผิดมากกว่าถูก ถ้าเหมารวมได้ทั้งหมดคุณอาจตาค้างด้วยความประหลาดใจ คือร้อยคำทำนายจะมีสักหนึ่งหรือน้อยกว่านั้นค่ะ ที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นจริงๆ ชนิดตรงเพงทั้งเวลาสถานที่ และบุคคลผู้ก่อการ เมื่อข้อเท็จจริงตามสถิติ คือเป็นไปได้ตามที่จะทายถูก พวกเราก็ควรกำหนดใจเชื่อไว้น้อยๆด้วยเหมือนกัน เหตุการณ์ระดับโลก ที่เกี่ยวข้องกับวิบากกรรมของคนเรือนล้านนั้น ไม่ใช่รู้กันง่ายๆหรอกนะคะ บางคนก็ฟังคำทำนายแล้ว ก็วิ่งเต้นเข้าพิธีไสยศาสตร์บ้าง ตระหนกตกตื่น จนท้อแท้ไม่อยากทำอะไรเลยบ้าง หรือกระทั่ง สิ้นหวังขนาด อยากฆ่าตัวตายไปล่วงหน้าบ้าง ก็เพราะคิดอยู่ก่อนหน้าแล้ว จากเรื่องรัดรันทดในชีวิต เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ใช้ชีวิตที่เหลือไม่คุ้มค่า เป็นไปเพื่อถูกอุปทานครอบงำ ให้จิตนั้นเป็นอกุศลเปล่าโดยแท้ เรามาเตรียมตัวกันแบบชาวพุทธจริงๆกันดีกว่าค่ะ ชาวพุทธเป็นอย่างไร เป็นคนที่พยายามรู้ตามจริง โดยเหตุผล ไม่ใช่การเชื่อตามๆกัน โดยปราศจากการพิจารณา และด้วยท่าทีของชาวพุทธเอง ก็อยากตั้งข้อสังเกตดังนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะยอมรับตามจริง ว่าปัจจุบันโลกตกอยู่ในเงื้อมเงาของอันตรายหลายประเภท อย่าดึงดันปฏิเสธแบบหัวดื้อตาใส ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ พวกเชื่อเรื่องภัยพิบัติก็คือกลุ่มคนที่งมงายเท่านั้น ข้อที่2ค่ะ เมื่อเกิดคำทำนายใดๆ ทั้งจากฝั่งหมอดูและจากฝั่งนักวิทยาศาสตร์เอง ก็ขอให้ตั้งสติฟังอย่างรอบคอบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่นเร็วๆนี้ก็มีข่าวว่าอุกกาบาตจะตกในอ่าวไทย ก็ลือกันแพร่สะพัดต่างๆนานา ถือเอาจังหวะที่ผู้คนกำลังขวัญเสียจากสึนามิ โดยไม่คำนึงถึงหลักความจริง ทางวิทยาศาสตร์ประกอบเลย หากพิจารณาคำทำนายดีๆแล้ว จะเห็นได้ตั้งแต่เมื่อฟัง ในครั้งแรกนั่นเองว่าเป็นของเก๊ เป็นเรื่องของคนชอบเล่นสนุกกับความกลัวของมวลชน ข้อที่3ค่ะ เมื่อใจกลัว ก็อย่าทำปากแข็งว่ากล้า ขอให้ถือเป็นโอกาสศึกษาพุทธพจน์ต่อไป ว่าท่าทีเกี่ยวกับการเตรียมตัวตายเป็นเช่นใด ตายด้วยจิตแบบไหนถึงจะคุ้ม ซึ่งก็ขอสรุปรวบรัดโดยง่าย คือพระพุทธเจ้าท่านให้เราระลึกถึงความตายเสมอๆ และความตายแบบมนุษย์สามัญก็ปราศจากร่องรอยนิมิตบอกเหตุเหมือนเทวดา เพราะฉะนั้นค่ะอย่าได้ประมาท ชะล้างสิ่งโสโครกใดๆ ก็ชะล้างได้ เตรียมเสบียงไว้เดินทางต่ออย่างใดได้ก็เตรียมเสีย ซึ่งเสบียงที่ดีที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการมีปัญญาเห็นชอบ เรื่องก็ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และสิ่งทั้งหลายค่ะไม่ควรยึดมั่น ว่าเป็นสมบัติถาวรของเราหรือของใครก็ตาม เมื่อใจไม่เปื้อนมลทินบาป สะอาดเอี่ยมด้วยบุญกุศล และเลิกห่วงหวงดินน้ำไฟลมทั้งหลาย ในโลกหน้าที่ต้องมีอันแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เห็นอิสระทางใจ อันเกิดจากความปล่อยวางเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด นั่นแหละค่ะ ท่าทีการเตรียมตัวตายแบบพุทธของแท้ หากจำที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้ ก็ขอให้ระลึกสั้นๆ ว่าอย่ากลัวตายร้าย แต่ขอให้กลัวจะอยู่อย่างไม่ได้เตรียมตัวไปดีก็แล้วกันค่ะ ถ้าเปลี่ยนคำนิยมใหม่เสียได้ ไม่เอาแต่กลัวตายโหง ไม่เจาะจงอยากแก่ตายอย่างสงบ คุณจะไม่ตื่นเต้นกับคำทำนายหายนะโลกเก๊ๆอีกต่อไป เฮ้อ ข่าวว่าน้ำจะท่วมโลกแน่ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าอีกเมื่อไหร่ อาจจะ5 ปีหรือ10 ปีก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ข่าวโลกแตกก็มีมานาน ผู้คนฟังแล้วก็ตื่นกลัวบ้าง หัวเราะเยาะบ้าง ก็สุดแท้แต่ว่าใครค่ะเป็นคนประกาศข่าวโลกแตก ช่วงนี้เสียงหัวเราะเยาะอาจจะแผ่วลงหน่อย และความตื่นกลัวก็เกิดขึ้นอย่างยาวนาน กระทั่งด้านชาและกลายเป็นความชินไป เพราะดินฟ้าวิปริตแปรปรวนเหลือเกิน ในวันเดียวกันธรรมชาติอาจจะมีอาการแปรปรวน ได้สารพัด ก็เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวร้อนแสบผิว เดี๋ยวหนาวถึงไขกระดูก นี่ค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัว ก็ไม่ต้องไปดูภูเขาน้ำแข็งถล่มที่ไหนค่ะ ก็รู้สึกได้ว่าโลกนั้นทำตัวเกเรขึ้นทุกวัน แถมข่าวโลกแตกรอบนี้ ก็ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะในหมู่บ้านเล็กๆเสียด้วย แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้มีหน้าที่ สอดส่องดูแลความเป็นไปของประเทศ และของโลกโดยตรง เอาล่ะค่ะ สมมติว่าคราวนี้โลกจะแตกจริงๆเสียที ด้วยการมีน้ำท่วมไปทุกคนทุกแห่ง แล้วเป็นยังไงคะ เราจะทำอะไรได้ มาตั้งแต่ต้นแบบที่ ทำให้ไม่ตื่นกลัวและไม่ประมาทดีกว่า วิธีก็ง่ายๆคือ ถ้ายังไม่มีโจทย์ให้ชีวิตในชีวิต ก็ตั้งโจทย์สมมติให้กับวันนี้แล้วกัน ถามตัวเองหรือยัง ว่าท่องพลัดพรากกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่ดีที่สุดในโลก อย่างมือถือและอินเทอร์เน็ต ดังเช่นปัจจุบัน คุณนั้นจะเลือกไปอยู่กับใคร แน่นอนค่ะว่าคุณนี่ก็คงเลือกอยู่กับคนที่รัก ไม่ได้ครบทุกคน เพราะในวันน้ำท่วมฉับพลัน คนที่คุณรักอาจอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คุณจะรู้สึกว่าเขาอยู่ไกลคุณจริงๆ ก็ตอนไม่มีมือถือและอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ และสรุปคือ ในที่สุดอันเป็นสุดท้ายแล้ว คุณก็เลือกอยู่กับใครไม่ได้ตามปรารถนาหรอกค่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่แตกต่างจากที่กำลังเป็นอยู่สักเท่าไหร่เลย แม้คุณสมใจ ได้อยู่กับบุคคลอันเป็นที่รักในวันนี้ คุณก็ไม่รู้เลยว่าวันไหน จะมีเงื่อนไขหรือปัจจัยใดมาพรากเขาไป และวันใดบุคคลอันเป็นที่รัก ถูกพรากไปโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง วันนั้นเองที่ต้องตระหนักด้วยความตระหนกว่า คุณไม่เคยมีสิทธิ์อยู่กับใครจริง คุณต้องอยู่กับตัวเองตลอดไป ตราบเท่าที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นถ้าเตรียมสร้างตัวเองให้น่ารัก น่าอบอุ่นและน่าอยู่ด้วย คุณก็จะมีความสุขอยู่กับตัวเองในทุกวาระสุดท้าย ไม่ว่าจะต้องตายโหงในชาตินี้ หรือตายดีในชาติไหน และอีกสักคำถามหนึ่งค่ะ คุณถามตัวเองหรือยัง ว่าจะต้องเป็นหนึ่งในผู้จมน้ำตาย หรือกระหายน้ำจนขาดใจ เพราะหนีขึ้นที่สูงเกินไป คุณจะเอาอะไรเป็นทุนรอนสำหรับเกิดใหม่ ให้ดีกว่าต้องมาอยู่ในโลกที่จมน้ำได้ แน่นอนว่าตอนยังดี ทุกคนจะบอกว่าช่างเถอะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่ขอโทษที คนพูดอย่างนี้ส่วนใหญ่ จำเขามาค่ะ ดีที่สุดที่จะทำวันนี้ของคนพูด ก็มักไม่ต่างจากเมื่อวานและวันก่อนๆ นั่นคือขอให้ผ่านไปอีกวัน กินให้อร่อยที่สุด นอนให้นานที่สุด และขับถ่ายให้โล่งที่สุด พอถึงคราวหายนะขึ้นมาจริงๆ ก็จะมีสักกี่คนที่ทำใจได้ เราต้องการความมั่นใจทางใจในวาระสุดท้ายเป็นสำคัญ ความมั่นคงทางใจเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เราพร้อมตายโดยไม่ต้องทำใจใดๆ ทุกอย่างจะสบายในตัวเอง ความมั่นคงทางใจเกิดขึ้นจากสองสิ่ง สิ่งแรก กรรมดีที่สั่งสมมา ไม่ใช่กรรมดีที่รีบตาลีตาเหลือก นึกถึงพระอรหันต์ก่อนตาย หมายถึงความดีที่บำเพ็ญมาทั้งชีวิต ความดีจะปรากฏเป็นความขาว ความสว่าง และความรู้สึกงดงามทางใจ ก่อให้เกิดความสุขความตั้งมั่น โดยไม่ต้องวิงวอน ขอการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ และข้อที่สองค่ะความเข้าใจ คนเรานั้นจะกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตาย นั่นเพราะความไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไรกันแน่ แต่เมื่อทำความเข้าใจว่าอนาคตก็คือผลของปัจจุบัน คนก็จะเห็นอนาคตจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันนั่นเอง หากใจคุณสว่าง อนาคตก็ย่อมสว่างค่ะ หากใจคุณมืด อนาคตก็ย่อมมืด ความสว่างคือธรรมะ ความมืดคืออธรรม ยิ่งใจคุณผูกอยู่กับธรรมะมากขึ้นเท่าใด ใจคุณก็จะยิ่งสว่างขึ้นเท่านั้น ตรงข้าม หากคุณเอาแต่ผูกอยู่กับอธรรม พอทำความรู้สึกเข้ามาในใจ ก็จะเห็นแต่ความมืดครึ้มไม่ดี ธรรมะที่ดีที่สุดคือการมีสติระลึกถึงความจริงเฉพาะหน้า เช่นการเห็นให้ได้ว่าประโยชน์สูงสุดยามตาย ก็คือความเข้าใจว่าร่างที่จะตาย ไม่ใช่เรา เป็นเลือดเนื้อ อันเกิดจากข้าวปลาที่เอามาจากโลก แต่ต้องคืนให้กับโลกไป นอกจากนี้นั้น ก็ทำความเข้าใจเตรียมไว้ว่า แม้ดวงจิตที่จะดับก็ไม่ใช่เรา เป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดด้วยเหตุ และดับไปเรื่อยๆอยู่ เอาแต่ตื่นนอนตอนเช้า ก็ถือว่าจิตเกิดใหม่แล้ว และแค่หลับไป ก็ถือว่าจิตดับไปแล้ว จะต่างอะไรจากจิต จิตดับยามตาย และเกิดอีกในยามปฏิสนธิในภพใหม่เล่า สรุปคือ ถ้าเราเข้าใจถูกและดีพอ คุณก็จะยิ้มรอโลกแตกได้ ไม่ต่างจากที่เคยรอวันพรุ่งนี้ ที่แสนธรรมดาจริงๆ